สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันทมนวันศรีพัฒน์ดิฉันยานิสาสมจิต
ดิฉันอรพันธ์จันทสอนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานจากโครงงานเรื่อง
ร้อยเรียงกาพย์ลำนำสู่การจัดทำนิทานสอนใจห่างไกลไวรัสโคโรนา
เรื่องที่ 3 น้ำใจและหนูๆไม่อยากติดโควิด พ่อเล่าข่าวโควิดมันทำพิษมากเหลือหลาย ชีวิตคนวอดวายส่งผลร้ายสังคมไทย น้ำใจเฝ้าครุ่นคิดแก้โควิดทำอย่างไร คิดแล้วเดินทางไปห้องสมุดถามคุณครู ความว่าในหนังสือหมั่นล้างมือด้วยสบู่ ซอกนิ้วฝ่ามือถูแอลกอฮอล์เช็ดล้างมือ หน้ากากอนามัยต้องหมั่นใส่หมั่นฝึกปรือ ไม่ถอดเอามาถือที่ชุมชนต้องหลีกไกล ต้องเว้นระยะห่างไม่ชิดข้างเดินให้ไว แออัดต้องไม่ไปกลับถึงบ้านอาบน้ำพลัน วัคซีนควรเข้ารับเพื่อสร้างปรับภูมิคุ้มกัน ลดความรุนแรงนั้นชีพไม่วายกายฟื้นตัว ป้องกันอย่างเคร่งครัดช่วยขจัดไวรัสชั่ว ป้องกันตนครอบครัวสู่สังคมต้องร่วมใจ